เอ้าเธอ
อุ้ย เธออยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ห้องสี่
อุ้ยฉันก็อยู่ห้องอยู่เหมือนกันอู้อุ้ยใช่
อุ้ยห้องเดียวกันเหรอไป ไปหาห้องดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวนั่งตรงนี้กันดีป่ะ
ได้ได้ได้เธอนั่งเลย แล้วเป็นไงมาไอ้นี่ทำไมเรียนห้องนี้
นี่ไม่รู้เหมือนกันอะแกฉันดีใจมากเลยฉันจะอยู่เหนือแกอะ
เป๊ะ
ฉันนึกว่าจะไม่มีเพื่อนซะแล้วเนี่ย
เนี่ยฉันก็มาคนเดียวเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่
เธอเธอเธออยู่ห้องไหน
เราอยู่ห้องสี่
เราอยู่ห้องสี่เหมือนกันเราชื่อโดนัทนะเธอ เราขอเป็นเพื่อนด้วยได้ไหมอ่ะ เธอมีเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่เพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมละ
เราขออยู่ด้วยได้ไหมอ่ะเราไม่มีเพื่อนเลยเรามาจากต่างจังหวัดน่ะ งั้นไม่เป็นไรก็ได้ไว้เจอกันในห้องนะ
นี่แกเมื่อกี้มีเพื่อนมาคนหนึ่งมาขออยู่ในกลุ่มด้วยดูแบบบ้านๆมากอะแกจะว่ายังไงอะ
บ้านบ้านหรือแก
ใช่ดูการแต่งตัวแล้วฉันว่าแบบ น่าจะไม่โอเคสำหรับเราอะ
มันจะเหมาะกับคนเทสดีอย่างเราป้าแก
ใช่นั่นแหละแล้วฉันก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป
อืม ดีแล้วแกหรอกเราต้องคิดก่อนนะเราต้องคัดคนเข้ามาในอยู่มาอยู่ในกลุ่มของเรา
ฉันว่านางคงเข้ากับเราไม่ได้อ่ะเพราะการแต่งตัวแล้วก็รสนิยมนางไม่ได้อ่ะ
ใช่น่าจะ
อืม
บ้านนอกอะแก
โอเคถ้างั้นก็อยู่กันสองคนอย่าไปยุ่งดีกว่า
โอเค หาคนเทสดีดีกว่า
ใช่
มาเรียนวันแรกก็ไม่มีใครอยู่ด้วยเพราะว่าแม่อยู่วะ ฮัลโหลแม่ มีไม่อยากเรียนแล้วอ่ะไม่มีใครคุยด้วยเลย เดี๋ยวแม่นะไม่มีเพื่อนสักคนเลยแม่ โอเคแม่ทำงานตาแค่นี้แหละแม่น้องไปเรียนก่อน หิวจัง ไปหาอะไรกินดีกว่า อุ้ยตู้เซเว่น แต่มันทำยังไงอ่ะ มันทำยังไงอ่ะ
นี่แกเมื่อกี้ฉันเห็นอีนางเด็กใหม่นั่นมันยืนกดโต๊ะเซเว่นอยู่มีปัญญาด้วยเหรอ
กินแค่ของตู้เซเว่นเหรอ
ใช่เมื่อกี้ฉันเห็นมันยืนกดอยู่แต่น่าจะทำไม่ถูกอ่ะ
น่าจะใช้เศษเหรียญซื้อมั้ง
ใช่
แล้วแกกินอะไรอะสเต็กเนื้อสเต็กไก่อ่ะ
ก็แค่กินธรรมดาแกจะกินอะไรอ่ะ ขออันนี้แล้วกันนะวันนี้
ขออันนี้เบิ้ลมาพิเศษมาเลยนะเธอ
โอเค โอเคไว้
โอเค
ตามนั้นแหละ นี่เธอคิดว่าจบไปแล้วจะทำงานที่ไหนอ่ะ
นี่ไงพ่อฉันไปฝากไว้ที่บริษัท Google น่ะเธอต่างประเทศแน่
โอ้ชื่อดังอยู่นะเนี่ยฉันว่าถ้าไม่มีที่ไหนทำงานก็ให้พ่อหาให้อ่ะ
อืม เออเธอฉันว่าน่าจะแบบนั้นอยู่แล้วอ่ะ
เราพอจะมีดวงที่จะได้ทำงานที่เดียวกันไหมนะ
ได้อยู่แล้วเธอเพราะว่าเรารวยไง
เออ ใช่ นี่เราไม่ต้องทำงานก็ได้อ่ะ
ใช่พูดถึงเราก็ไม่ต้องทำงานนะแต่แบบ
อืม
สักหน่อยไหมเธอ
ก็ได้เนี่ยฉันก็หาอยู่แต่ฉันเบื่อฉันไม่อยากทำงาน
ฉันก็ไม่อยากทำเหมือนกันนะแก
เราก็ไม่ต้องดิ้นรนอยู่แล้วเพราะว่าบ้านเรามีเงินอยู่แล้ว
ใช่พูดถึงเราก็นอนเฉยๆก็ได้นี่
เนี่ยแกเมื่อกี้ฉันเดินผ่านนะฉันเห็นอีนางเด็กแมงนาทำอยู่
อีบ้านนอกนั่นอีกแล้วเหรอเธอ
ใช่ฉันว่านะมันคงได้แบบ งานแบบ
ฉันว่ามันน่าจะดิ้นรน
อืม อืม
เอาเรื่องอยู่นะเธอ
แต่เราอะไม่ต้องทำอะไรเราก็
ใช่ น่าจะแบบ
เนี่ยเมื่อกี้ฉันเห็นนะมันหางานทำหลายๆที่มาก
จริงเหรอเธอ
อืม
เราจะสงสารดีป่ะ
ไม่หรอก
ไม่หรอกเราอย่าลดตัวไปเลยดีกว่าแก
ใช่อย่าไปคุยกับคนแบบนั้นเลยดูการแต่งตัวของนางก่อนสิ
ใช่เธอปล่อยให้กลับบ้านนอกดีกว่า
ดูก็รู้เลยว่าเข้ากับเราไม่ได้ตั้งแต่สมัยเรียนละ
ใช่
นี่ก็จะทำงานละ
เราไปแต่เราดีกว่าเราจะพาไปเลยอย่าอายอายคนเปล่าๆเธอ
ไม่แต่นางก็เข้ากับเราไม่ได้อยู่ดี
ใช่
ไป
ไปเราไป เออกินอะไรดีอะแกมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
ไป
เอาดูๆไปเลยดาดฟ้าไหมเธอ
สักหมื่นหนึ่งไหม ไปมา
ต้องให้พนักงานมาจัดละ มันดูไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ เออเดี๋ยวค่อยไปแจ้งพนักงานดีกว่า
แบบ
0333โอเค
972 98725
นี่เธอทำงานที่นี่เหรอ
เอ้าใช่เราทำงานที่นี่แล้วเอิญทำงานที่ไหนอะ
เราทำที่กรุงเทพอ่ะพอดีพ่อเราหางานไว้ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลย
จริงเหรอ แล้วไมค์ล่ะเป็นไงบ้าง
ไม่เขาไปทำงานที่จีนละตอนนี้
อ๋อ
เธอก็ยังอยู่แบบรสนิยมเดิมๆอยู่นะ
เราก็สบายสบายแบบนี้แหละเราแต่งตัวแบบนี้ตั้งนานแล้ว เออเราทำงานที่นี่มานานแล้วแล้วเอิญทำงานเป็นไงบ้าง
ทำงานอะไรเยอะเพราะว่าฉันก็แบบให้ทำงานแบบมีเหมือนเพื่อนเขาอะแต่ปกติฉันก็ มีเงินใช้อยู่แล้วไม่ต้องทำงานเหมือนเธอ
โอ้งั้น เอิญว่างไหมล่ะไปกินข้าวกันไหมเราจะเลิกแล้ว
นี่เธอก่อนที่เธอจะชวนฉันไปไหนอะเธอดูสภาพเธอก่อนว่าเข้ากับฉันได้ไหม
แต่ว่าชุดนี้ฉันก็ซักแล้วนะเธอฉันก็สะอาดแล้วนะ
เธอควรรู้ตั้งแต่ตอนเรียนแล้วว่าเธอเข้ากับฉันได้ไหม
ใช่เรากับเธอแต่ว่าเราก็ไม่ได้ ไม่ได้โกรธเธอเลยนะ
เธอฉันจะบอกเธอตรงๆนะฉันไม่ได้อยากคบคนอย่างเธอเพราะเธอไม่มีอะไรที่เทียบฉันได้เลย
เธอเก่งมากเลยนะดวงกมล เออคุณคะหมดเวลางานแล้วกลับบ้านได้เลยค่ะ เอ้า เอานี่เธอทำงานที่นี่เหรอฉันไม่เห็นจะรู้เลย
ใช่ฉันเพิ่งมาทำได้2 วันละ
เอาทำไมงานที่นู่นทำไม่ได้เหรอ
บ้านฉันล้มละลายเธอแล้วทำไมเธอมาทำงานที่นี่ล่ะ
พอดีว่าเมื่อวันก่อนที่เธอเจอฉันนะฉันไม่รู้ว่าเธอคิดยังไงแต่ว่าฉันเป็นผู้จัดการที่นี่นะ
ถ้าวันนั้นฉันไม่ดูถูกเธอฉันคงไม่มีจุดจบแบบนี้หรอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกเธอเดี๋ยวฉันให้เธอมาเป็นพนักงานฝ่ายอื่นนะเธอไม่ต้องคิดมากฉันมีวันนี้ได้ก็เพราะฉันขยันแล้วก็ฉันทำงานไม่เป็นไรนะเธอ
ฉันขอบคุณเธอนะ